Good morning ค่ะ เช็คอินถิ่นสยามสัปดาห์นี้ขออนุญาตทักทายคุณผู้ชมเป็นภาษาอังกฤษนะคะ เพราะว่าเราจะพาคุณผู้ชมเที่ยวในคอนเซปต์ตามรอยฝรั่งริมฝั่งเจ้าพระยาค่ะ เริ่มต้นที่แรกวันนี้กันที่โบสถ์สำเหร่เลยนะคะ
คริสตจักรที่ 1 สำเหร่หรือโบสถ์สำเหร่อยู่ฝั่งธนตรงริมแม่น้ำเจ้าพระยาพอดีเลยค่ะ ที่ตรงนี้ถือเป็นคริสตจักรแห่งแรกของมิชชันนารีคณะอเมริกันเพรสไบทีเรียน ซึ่งนับถือศาสนาคริสต์นิกายโปรเตสแตนต์ พวกเขาเดินทางเข้ามาเผยแผ่ศาสนาที่บ้านเราเมื่อปีพุทธศักราช 2383 ตรงกับรัชสมัยของรัชกาลที่ 3 มิชชันนารีกลุ่มนี้สร้างคุณูปการไว้มากมาย ทั้งในเรื่องการแพทย์ การพิมพ์และการศึกษา ตัวพระวิหารสร้างขึ้นครั้งแรกในปีพุทธศักราช 2405 หรือคริสตศักราช 1860 ส่วนพระวิหารหลังปัจจุบันที่เห็นอยู่นี้ สร้างในปีคริสตศักราช 1910 เราจึงเห็นตัวเลข 2 ตัวนี้แสดงอยู่ตรงด้านหน้าพระวิหาร ส่วนหอคอยสร้างขึ้นในปีคริสตศักราช 1912 สถาปัตยกรรมของโบสถ์ดูเรียบง่ายตามแบบโปรเตสแตนต์ กลางหน้าบันของพระวิหาร ประดับด้วยลวดบัวปูนปั้นทาสีรูปดอก5กลีบขนาดใหญ่ในวงกลม และดอก4กลีบมีไส้ในวงกลมขนาดเล็ก หลังคาหอคอยเป็นทรงปัญญายอดสูง ประดับชายคาด้วยไม้ฉลุ ภายในพระวิหารของโบสถ์มีนาฬิกา2เรือน แกะสลักเป็นตาพระเกี้ยวพร้อมพระปรมาภิไธยย่อจปร.อันเป็นพระปรมาภิไธยย่อของรัชกาลที่ 5
ริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยายังมีเรื่องราวของฝรั่งอีกมากมายให้เราตามรอยนะคะ แต่ว่าวันนี้หมดเวลาแล้วดิมต้องลาคุณผู้ชมไปก่อน สวัสดีค่ะ
ขอขอบคุณกสทช.